ความคิดและการหยุดคิด เส้นทางสู่จิตใจที่สงบ ความคิดเป็นพลังอันมหาศาลที่ขับเคลื่อนชีวิตของเรา มันสร้างสรรค์ทั้งความสุข ความทุกข์ และทุกสิ่งที่อยู่ระหว่างนั้น แต่ในบางครั้งความคิดที่ไหลเวียนไม่หยุดหย่อน กลับกลายเป็นภาระทำให้จิตใจวุ่นวายและขาดความสงบ หลักธรรมในพระพุทธศาสนา สอนให้เราเข้าใจธรรมชาติของความคิด และฝึกการหยุดคิด เพื่อค้นพบความสงบภายในใจ บทความนี้จะพาไปสำรวจความคิดและวิธีการหยุดคิด เพื่อปลดปล่อยจิตใจให้เป็นอิสระ ความคิด กระแสแห่งจิตที่ไม่เคยหยุด ความคิดเปรียบเหมือนคลื่นในมหาสมุทรเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปอย่างต่อเนื่อง มันอาจเป็นความทรงจำในอดีต ความกังวลถึงอนาคต หรือการจินตนาการที่ไม่สิ้นสุด ตามหลักธรรม ความคิดมิใช่ตัวตนของเรา แต่เป็นเพียงปรากฏการณ์ทางจิตที่เกิดจากเหตุปัจจัย เช่น การรับรู้ผ่านประสาทสัมผัส หรือการปรุงแต่งจากกิเลส โลภ โกรธ หลง ในชีวิตประจำวัน ความคิดของเรามักไหลวนเหมือนสายน้ำที่ไม่เคยหยุดนิ่ง บางครั้งมันพัดพาเราสู่ความสุข แต่บางครั้งก็พาเราไปสู่ความทุกข์ ความกังวลหรือความสับสน หลักธรรมในพระพุทธศาสนาได้สอนให้เราเข้าใจธรรมชาติของความคิด และใช้สติเป็นเครื่องมือในการนำพาชีวิตสู่ความสงบ ด้วยการฝึกฝนจิตให้รู้เท่าทันและปล่อยวาง เมื่อเราขาดสติ ความคิดจะพาเราไปในทิศทางที่ไม่เป็นประโยชน์ทำให้เกิดความทุกข์ เช่น การยึดติดกับความผิดพลาดในอดีต หรือความกลัวต่อสิ่งที่ยังมาไม่ถึง การเข้าใจว่าความคิดเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวและไม่เที่ยง อนิจจัง เป็นก้าวแรกในการควบคุมมัน การหยุดคิด อิสรภาพจากความวุ่นวาย การหยุดคิดไม่ได้หมายถึงการบังคับให้จิตใจว่างเปล่าโดยสิ้นเชิง เพราะธรรมชาติของจิตย่อมมีการรับรู้และคิดอย่างต่อเนื่อง แต่ในทางปฏิบัติ การหยุดคิดคือการหยุดการยึดติดหรือหลงไปกับกระแสความคิด เพื่อให้จิตใจสงบและอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าสอนว่า สติและสมาธิเป็นเครื่องมือสำคัญในการหยุดความฟุ้งซ่านของจิต เมื่อเรามีสติเราจะสามารถสังเกตความคิดได้โดยไม่ถูกมันครอบงำ และเมื่อจิตมีสมาธิ ความคิดที่ไม่จำเป็นจะค่อยๆจางลงทำให้เกิดความสงบภายใน วิธีฝึกการหยุดคิด การฝึกหยุดคิดต้องอาศัยการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้จิตใจคุ้นชินกับการอยู่กับปัจจุบัน และปล่อยวางความคิดที่รบกวน นี่คือแนวทางปฏิบัติที่สามารถนำไปใช้ได้ หนึ่ง เจริญสติด้วยลมหายใจ อานาปานสติ นั่งในท่าที่สบาย หลับตาเบาๆ และกำหนดลมหายใจเข้าออก สังเกตความรู้สึกของลมหายใจที่ผ่านปลายจมูก หรือการเคลื่อนไหวของหน้าท้อง เมื่อความคิดผุดขึ้นมา อย่าต่อต้านหรือตามมันไป เพียงรับรู้แล้วดึงจิตกลับมาที่ลมหายใจ การฝึกนี้ช่วยให้จิตสงบและลดการฟุ้งซ่านของความคิด สอง พิจารณาความไม่เที่ยงของความคิด เมื่อความคิดปรากฏขึ้น ให้พิจารณาว่ามันเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราว ไม่คงอยู่ถาวร ถามตัวเองว่า ความคิดนี้สำคัญจริงหรือ หรือมันจะอยู่กับเราตลอดไปหรือไม่ การมองเห็นความไม่เที่ยงจะช่วยให้เราไม่ยึดติดและปล่อยวางได้ง่ายขึ้น สาม ฝึกสมาธิเพื่อสงบจิต เลือกจุดรวมจิต เช่นการท่องพุทโธ การนึกถึงภาพพระ หรือการจดจ่อกับความรู้สึกในร่างกาย เมื่อจิตมีสมาธิ ความคิดที่ฟุ้งซ่านจะลดลง และจิตจะเข้าสู่สภาวะที่สงบและแจ่มใส สี่ แผ่เมตตาเพื่อลดความคิดลบ หากความคิดที่ผุดขึ้นเป็นความโกรธหรือความทุกข์ ลองแผ่เมตตาให้ตนเองและผู้อื่น กล่าวในใจว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้ผู้อื่นมีความสุข การแผ่เมตตาจะช่วยให้จิตใจอ่อนโยน และลดความยึดติดในความคิดลบ ห้า การอยู่กับปัจจุบันขณะ ฝึกสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ เช่น ความรู้สึกของร่างกาย เสียงรอบตัว หรือการเคลื่อนไหวของลมหายใจ เมื่อจิตอยู่กับปัจจุบัน ความคิดเกี่ยวกับอดีตหรืออนาคตจะค่อยๆ ลดลง การหยุดคิดในชีวิตประจำวัน การหยุดคิดไม่จำเป็นต้องทำเฉพาะในช่วงนั่งสมาธิเท่านั้น แต่สามารถฝึกได้ในทุกกิจกรรม เช่น ขณะทำงาน หากจิตฟุ้งซ่าน ลองหยุดพักสักครู่ สังเกตลมหายใจ หรือโฟกัสที่งานตรงหน้าอย่างเต็มที่ ขณะเผชิญความเครียด เมื่อเจอสถานการณ์ที่ทำให้ใจวุ่นวาย ให้หยุดและถามตัวเองว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ แล้วเลือกปล่อยวางความคิดที่ไม่จำเป็น ก่อนนอน ฝึกกำหนดลมหายใจหรือแผ่เมตตา เพื่อให้จิตใจสงบและนอนหลับได้อย่างผ่อนคลาย ประโยชน์ของการหยุดคิด จิตใจสงบและแจ่มใส เมื่อความคิดที่ฟุ้งซ่านลดลง จิตจะเข้าสู่สภาวะที่สงบและมีความสุข ลดความทุกข์ การไม่ยึดติดกับความคิดช่วยลดความกังวล ความโกรธ และความเศร้า เพิ่มสติและปัญญา การหยุดคิดทำให้เราเห็นความจริงของชีวิตชัดเจนขึ้น นำไปสู่ปัญญาที่เข้าใจธรรมชาติของทุกสิ่ง นอนหลับดีขึ้น การฝึกหยุดคิดก่อนนอนช่วยให้จิตใจผ่อนคลายและนอนหลับสนิท อิสรภาพจากความคิด ความคิดเป็นเพียงกระแสที่ไหลผ่านจิต ไม่ใช่ตัวตนของเรา การฝึกหยุดคิดด้วยสติและสมาธิ เปรียบเสมือนการหยุดพักจากพายุแห่งความคิด เพื่อให้จิตใจได้พบกับความสงบอันแท้จริง ดังคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำมาซึ่งความสุข เมื่อเรารู้จักสังเกตและปล่อยวางความคิด จิตใจของเราจะเป็นอิสระและพบกับความสงบในทุกขณะของชีวิต ความคิด กระแสแห่งจิตที่ไม่หยุดนิ่ง ความคิดเปรียบเสมือนลมที่พัดผ่าน มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีความคงที่ ตามหลักอริยสัจสี่ ความทุกข์เกิดจากความยึดติดในความคิด โดยเฉพาะความคิดที่ปรุงแต่งด้วยกิเลส เช่น ความโลภ ความโกรธ หรือความหลง เมื่อเราหลงไปยึดติดกับความคิดเหล่านี้ เรามักสูญเสียความสงบและถูกครอบงำด้วยอารมณ์ พระพุทธเจ้าสอนว่า ความคิดมิใช่ตัวเรา มันเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราว การที่เราจะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้นั้น ต้องเริ่มจากการสังเกตความคิดอย่างมีสติ ไม่ตีค่าหรือตัดสินมัน แต่ให้มองเห็นมันตามความเป็นจริง สติ ดวงตาแห่งปัญญา สติคือการรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เราควบคุมจิตใจ ไม่ให้หลงไปกับความคิดที่ปรุงแต่ง การฝึกสติเปรียบเสมือนการจุดตะเกียงในความมืด ทำให้เราเห็นความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจ เมื่อมีสติเราจะสามารถแยกแยะได้ว่า ความคิดใดเป็นประโยชน์ และความคิดใดเป็นเพียงมายาที่ทำให้เราเป็นทุกข์ การฝึกสติสามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน เช่น การกำหนดลมหายใจเข้าออก การสังเกตความรู้สึกในร่างกาย หรือการมีสติในทุกการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การกิน หรือการพูด สติจะช่วยให้เราเห็นความคิดที่ผุดขึ้นมา และเลือกที่จะไม่ยึดติดกับมัน การปล่อยวาง อิสรภาพของจิตใจ การปล่อยวางมิใช่การละทิ้งหน้าที่หรือความรับผิดชอบ แต่เป็นการวางความยึดติดในความคิดและอารมณ์ที่ทำให้เราเป็นทุกข์ การปล่อยวางคือการยอมรับความจริงของชีวิตว่า ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง อนิจจัง เป็นทุกข์ ทุกขัง และไม่ใช่ตัวตน เมื่อเรามีสติและเห็นความจริงของความคิด เราจะเริ่มเข้าใจว่า ความทุกข์เกิดจากการยึดติดกับสิ่งที่เราไม่อาจควบคุมได้ การปล่อยวางจึงเป็นการปลดปล่อยจิตใจให้เป็นอิสระ ไม่ยึดติดกับอดีต ไม่กังวลถึงอนาคต และอยู่กับปัจจุบันอย่างสงบ ความคิด สติ และการปล่อยวาง เป็นของที่สัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง ความคิดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่หากขาดสติเราอาจถูกมันครอบงำ การฝึกสติช่วยให้เราเห็นความจริงของความคิด และการปล่อยวางคือกุญแจที่นำไปสู่อิสรภาพของจิตใจ เมื่อเรารู้จักอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ และวางความยึดติดลงได้ ใจเราจะพบความสงบที่แท้จริง ดังคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ด้วยการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ความสงบในใจไม่ใช่เพียงความฝัน แต่เป็นความจริงที่เราสามารถสัมผัสได้ในทุกขณะของชีวิต ขอให้ทุกท่านฝึกฝนการหยุดคิด และค้นพบความสงบภายในใจ ขอให้จิตใจของทุกคนเปี่ยมด้วยสติและความเบิกบาน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ หวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์ต่อกัลยาณมิตรทุกท่าน ผู้ใฝ่ธรรม ผู้กำลังฝึกตน ขอบคุณและสวัสดีครับ